สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินอะไร ชาแนล นะครับ <laughs> ไม่กบอ้วนเนี่ยไม่กิน ขามันห่อนนะครับเพื่อพอเดี๋ยวเห็นหมกม่วงครับ กบอ้วนก็แล้วหมกม่วงมากินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากมึงเชียร์จบไว้นะครับเป็นกำลังใจกบอ้วนครับ หมกม่วงหวานนะครับนะครับ นี่คือหมกม่วงหวานนะครับก็ต้องกินกับแก้วก็ต้องกินกับง่ายๆนะครับเฮ้ยกัดกินเลยครับเนี่ยครับมันนี่เป็นลักษณะน้อยสีนะครับม่วงหวานนะครับ ผู้ใดเสียว่าครับว่าเป็นมะม่วงหวานครับ <laughs> เนื่องจากโกโกวันกับบ่ได้โกหกนะครับโกวันจะมาร้องให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวสิว่าบ่เสียกันครับ ปกติถ้ามัน มันเป็นมะม่วงนะครับ นะครับ ถ้ามันน้อยเขาก็จะเป็นน้ำตาลเราแหละครับ มันหวานอะไรครับ <laughs> มันได้มันเสียว่าผมมองเขาเลยว่าไปครับนี่เป็นน้อยสีนะครับเนี่ยครับมะม่วงหวานครับ ครับผมวันนี้กินเบิ่งนะครับว่าหวานแท้ว่าหวานแท้ครับปาติโกหกกันว่าโกหกปาติตัวว่าตัวนะครับ นะครับนะครับนี่เป็นหน่วยที่นะครับผมมองหวานนะครับ ก็ต้องกินคำอย่างเลยครับกัดกินเลยครับกินเนื้อขนมนะครับ คำเตือนถ้าเป็นเบาหวาน กินบ่ได้นะครับ <laughs> เออว่าไปอารมณ์ดีไปแล้วครับมันๆไปครับพากบวันก็เศร้าซ้ำ ปฏิเศร้า ก็สำบายแน่แหละครับปฏิไข้แน่แหละครับแล้วครับแต่วันไม่กินมะม่วงครับอากาศร้อนๆนะครับ พัดลมเย็นๆนะครับติดกินเหล้ามั้งนะครับมันนะครับ บ่ได้โกหกกันนะครับ เออ เดี๋ยวครับเอาลองไว้นี่นะครับกัดได้นะครับ อืม ส่วนครับ ข้าวมันเตียงครับหวานน้ำไหลครับ คำเตือนผู้เป็นเบาหวานกินบ่ได้หลายนะครับ <laughs> เอาเถอะครับความเป็นเบาหวานถ้าเพื่ออยากอ่ะ มันเนี่ยครับครบวันเลยนะครับ บอกว่าเบื้องช่วงครบวันครบวันเดี๋ยวสิกินเลยครับ ลองหวานนะครับครับ ถ้าเขาแก้มครับ เพราะว่าจุฬาหลายหมองอาจจะมีอยู่หรอครับมองพันเนี่ยครับ ครับ เขาต้องกินแซ่บตาลเส้ เที่ยวเพื่อทำพริกย่างแล้วกัดกินเลยครับนะครับ อืมครับครับ นะครับ ซึ่งมันกับว่าหนุ่มมองเบาอีกคือเก่านะครับแต่กินเมดนี่ครับหนักอยู่แล้วครับ <laughs> ถึงมันจะเป็นหวานกับสร้างครับมันก็เป็นหมกม่วงคือเก่าครับเป็นของ อืม แล้วครับทีนี้ก็ครับนะครับ อืมครับ ถ้าว่าเกรงใจเนี่ยกินน้ำเขาเด้อครับ หวานเนี่ยครับ โอ้ว่าเป็นมะม่วงพันธุ์อย่างนะครับแต่มันออกหวานๆครับอย่างมันน้อยที่เป็นเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันออกแก่นถ้ามัน นั่นแหละมันก็จะสมไปนะครับ ครับ หน่วยที่สองนะครับเป็นหน่วยที่สามมาแล้วครับนะครับ ครับ อืม มันจะมีความหวานในนี่ครับ ให้เราไปออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ บรรยากาศร้อนๆนะครับ นี่หมอเฮ็ดงานนะครับ บ่ได้หวานตาแล้วหวานจริงๆนะครับบอกหวานแท้ๆแล้วครับ ไว้ซี่แล้วครับนะครับ กินไหนก็ว่าครับมันหวานครับ <laughs> ต้องกินครับน้ำปลาหวานครับย่างๆนะครับ เพราะตอนมันอยากคือกินยังไงสไตล์กบอ้วนนะครับ <laughs> อ่ะ ครับสวัสดีครับ